สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก OBB วิ่งทะลุบ้านนะครับ เออ คือเพื่อก็ก็ผมเหงาเนาะ ก็ ให้ทุกคนนะครับกดไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะ แต่ผมโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมอยู่กับเมมนะ เดี๋ยวผมข้ามเลย อันนี้ก็มาถึงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมแล้วนะ นี่นะครับ นี่นะ ก็โหลดอันนี้ไป โหลดไป นะฮะ โหลดไปเลย รอมัน โอ้ตัด ก็นะครับทุกคนก็ นี่นะ ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ใต้คลิป เออ เป็นภาระกูอีกคิดแม่ เออแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำได้ ต่อให้ผมไป จุดเตาแก๊สหรือเผากระท่อมผมก็ยอมทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับ โอเคครับโหลดใกล้เสร็จแล้วนะ เออ ก็ทุกคนนะครับ มา มาตรงที่เนี่ยนะครับ เนี่ย ไหนวะ เนี่ย เอฟ ที ซี เอ็กซ์ น่ะ เกมเมอร์บอกอ่านไม่ออกอะ แล้วก็ทะลุเห็นบ้านอะ เออแล้วกดไปแล้วก็ กดตรงนี้นะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้นะ ให้มันเป็น กด กดตรงตรงเนี้ย สีส้มอะ กดให้เป็นสีเขียว แล้วก็กดแช่ แล้วก็กดคัดหรือว่าจะ copy ก็ได้นะ ก็ไปที่ Android OBB อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ยไอ้หน้าหีไอ้สัตว์ นี่นะครับ นี่นะของ Free Fire นะ กดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็กดสีเขียวตัวนี้กดวางอะ เดี๋ยวเสาอากาศแต่ผมจะแจกนะครับ ก็เครดิตเสาอากาศเดี๋ยวผมก็ให้นะ ผมให้เครดิตหมดเลย อะไรผมให้หมดอะ เครดิตผมผมคลิปนี้ผมว่าผมจะให้เครดิตเสาอากาศอย่างเดียวก็พอนะ ไม่ค่อยจะมีเวลาทำเชี่ยอะไรเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้โหลดเสร็จกันแล้วนะ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำแจกไฟล์เสาอากาศกันเลย เอานะครับ เครดิตเสาอากาศผมก็จะให้ไว้ใต้คลิปนะ เอาผมเหมือนเดิมอยู่ใน เอส ดี card นะครับ นี่ นี่นะฮะ นี่ ตรงนี้กดไปครั้งนึงแล้วก็ มาตรงนี้ กดค้างเลย กดเลย Android Data กดวาง โอเคนะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ อ้าว ไม่อยู่ในคลิปแล้ว โอ้มาตอนไหนวะ ก็ให้ทุกคนนะครับ ล็อกอินที่อะไรให้เรียบร้อยเด้อ ก็นะครับ ก็ผมก็สอนทำสำเร็จแล้วเด้อ ก็ไม่ ก็ทะลุได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมไม่ได้โม้อะไรหรอก ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด subscribe เพื่อให้ผมเอาโปรแล้วก็ไฟล์อื่นๆมาแจกนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอา